มาแล้ว ได้หรือเปล่า อืม มีคนมาแล้วสินะ โอเค คาดว่าตอนไลฟ์ตอนเย็นนะ หลายๆคนก็น่าจะยังไม่เลิกงานกัน ถูกไหม ถูกไม่ถูก โอเค ตอนเย็นมีคนบอกว่ายังไม่เลิกงานเลย เลิกงานเสร็จก็หกโมงแล้ว ก็เลยไลฟ์ต่อที่บ้านก็แล้วกันนะครับ ไม่ร้องเพลงนะครับ ไลฟ์ทำอาหารแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะทำสาคูต้น นี่ นี่ผมได้เจ้านี่มา นี่คือสาคูจากต้นสาคูแท้ๆนะครับ เราก็จะมาทำอาหารกันทำขนมเมื่อกี้กินข้าวไปแล้ว ก็คือตั้งแต่ตอนไลฟ์กันนะนนท์น่ะ คือคุยกันถึงเรื่องแบบสาคูต่างๆนานา ก็เลยทำสาคูซะเลย ตอนนี้ก็ไปได้มะพร้าวมานะครับ มะพร้าวอ่อนหนึ่งลูกตอนนี้เนี่ยผ่าแล้วก็เอาน้ำออกไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังแคะเนื้ออยู่นะครับ นี่นะฮะ เราก็พยายามแคะเนื้อมะพร้าว เฮ้ย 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 มีกล้องเลยดีว่ะ ทุกคนเห็นไหม เนื้อมะพร้าวนะจ๊ะ อืม ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่สามารถร้องเพลงได้ บอร้องเพลง ร้องเพลงบ่ได้เด้ ทำกับข้าวเด้ โอ้ย ใดๆก็คือทำกับข้าวเด้อตอนนี้เราก็จะขูดเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนออกมานะครับ มะพร้าวอ่อนหาซื้อได้ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต มะพร้าวอ่อนพิเศษ แต่ลูกนี้ ลูกนี้ไม่ค่อยอ่อนละ ลูกนี้เนี่ยเอามาซื้อมาทิ้งไว้หลายวันละอืม ไม่ค่อยอ่อนแล้วเลยอ่ะ จริงๆต้องใจเย็นๆสำหรับสาคูเนี่ยเคยสั่งมาทำเละเป็นโจ๊ก คือต้องใจเย็นมากๆเลยต้องใส่ทีละน้อยมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ผมอ่ะเคยทำสาคูกับน้ำเปล่าน้ำธรรมดาปรากฏว่าสาคูอ่ะมันก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวๆกลิ่นแบบ กลิ่นของตัวสาคูอ่ะเวลากินเวลากินแล้วมันจะทำให้แบบ ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ นี่พยายาม อ่าขูดน้ำมะพร้าวออกมา คือเวลาเราพูดถึงอาหารอะไรใช่ไหมฮะเราก็จะรู้สึกแบบเฮ้ย วันนี้พูดถึงสาคูกลับไปทำสาคูกินดีกว่า เลยไลฟ์ทำสาคูเสียเลย ต้องค่อยๆขูดน้ำมะพร้าวออกมานะครับ คือตอนผมทำครั้งแรกในสาคูนะทำสาคูครั้งแรกก็ กินไม่ได้เหมือนกันครับเละเทะเหนียว โหแป้งแบบ และไม่อร่อยเลยอ่ะ เคยทำสาคูแป้งไม่เคยทำสาคูต้นเละมากแต่ก็กวนจนกินได้อืม แต่สาคูต้นอร่อยกว่ามาก
นี่ให้โฟม
นี่เราได้เนื้อมะพร้าวอ่อนมาแล้ว นะทำให้มันเล็กๆหน่อย นะครับเราก็จะ ไปเริ่มทำกันแต่ตอนก่อนอื่นเราต้องทำกะทิสำหรับ สำหรับโรยหน้าสาคูก่อน กะทิอยู่ไหน จริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นใช้กะทิคั้นสดอ่ะมันจะ หอมกว่ามากเลยแต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีก็เลยต้องใช้กะทิกล่องไปก่อน
โอ้ย แยะอะไรนักหนาเนี่ยสมบัติใครเนี่ย
หมดหมดยังอ่ะ ต้องชิมก่อน โอ้ยมันแข็งอ่ะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แข็งแบบแข็งเป็นหินเลยอ่ะ
ไม่ให้มันแข็งมันก็จะไอ้นี่เนี่ย ของมันเสียหายมันไอ้เนี่ยเพราะเธออารมณ์ไม่แน่นอน ซื้อมาจะทำให้กินไม่กิน อารมณ์ไหนก็ไม่รู้
ทันไหมอ่ะ พี่ดิว
ฮะ
ทำเผื่อด้วย
อืม มาช่วยกูสิ
แป๊บนึง
เวลาทำอะไรก็ได้ โอ้ยแข็งอย่างเงี้ย
มีดตัดเอาไหม แม่มือ
ทำหมดเลยแล้วกัน กะทิแข็งมาก ก็ใช้ไปให้หมดนั่นแหละ เพราะว่าเหลือก็ทิ้งอยู่ดี ฮะ ไม่ออกนะ อ่ะ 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 ออกมาเลยจ้า ทิ้งจ้า นะครับ อย่างต่อไปคือไปทำกะทิก่อน <laughs> กะทิแบบ แข็งมาก อ่าฮะ เอากะทิตั้งไฟจ้า นี่นะครับกะทิตั้งไฟแล้ว อุ้ย เห็นสภาพครัวไม่ได้ สภาพครัวของเราดูไม่ดี สาคูใส่ไข่แดงจะเป็นไงวะเนี่ย ของหวานใส่ไข่แดงใส่กะทิ เฮ้ย ที สาคูใส่กะทิได้นิดหน่อย <laughs> ครับ อี ดี เอส Bonus เชฟแชะ วาย ทุกคน โป๊ะเลยอ่ะ ทุกคน วันนี้ทุกคนก็ รู้เลยว่าเราไม่ได้อยู่ที่คลื่น หืม แต่อย่าลืมฟังด้วยนะ อี ดี เอส น่ะ ไม่น่าไลฟ์เลย ไม่น่าเลย แต่ประเด็นก็คือว่า อ่า เราติดโควิดไงครับ เราก็ต้องแบบขอทำเทป แต่วันอื่นก็ไปอยู่ด้วยกันด้วยนะ ไม่ บ้า ทุกคน แต่ยังไงก็ต้องฟังนะ ยังไงก็ต้องฟัง อี ดี เอช นะ ดูเยี่ยมมากทุกคนควรฟังและดูพร้อมกัน เพราะตอนนี้เนี่ยสำหรับ อี ดี เอส วันนัทเชฟแชะนะครับ เราก็กำลังทำเมนูของเราอยู่ครับ
มาไม่ทันช่วยแหละใช่ไหม
ทันไปดูกะทิ เคี่ยวกะทิ
กูอุตส่าห์คิดว่ารอด
ฟังนะ ฟังนะ ทุกคนฟังด้วย ใส่ข้าวโพด
เอา
โคตรไม่มีแล้ว
อ้าว ทิ้งแล้วเหรอ นี่ มี เนี่ย ข้าวโพดสด
เสียเวลา ใส่ก็ได้
อืม ใส่ข้าวโพด
เท้าก็ใส่ละ
ข้าวโพด ใส่ข้าวโพดก็ผิด ทำไมวะ ใส่ข้าวโพดไม่ได้
แม่มีคนนินทาแม่ แม่
บอ คือประเด็นคือเพิ่งถึงบ้านเมื่อกี้นี้เองนะฮะ หลังจากที่ไปไลฟ์กับน้องณนนท์นะครับ
พี่ดิวไม่กินอะไรบ้างไหม
อะไรวะ
เอ ใครอยู่ตรงนั้นนะชักปลั๊กหม้อหุงข้าวเลย
หม้อหุงข้าว โอเค
ใส่แค่นี้แหละ
คือไม่ต้องไปต้มก่อนนะใส่ไปเลยก็ได้ โทษอ่ะ
มันจะได้แล้ว
เอา
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ทุกคนเจอน้องตอนแต่งหน้าด้วย แต่ตอนนี้น้องไม่แต่งหน้า
แต่กะทิกล่องอ่ะ มันจะไม่ค่อยข้นเลยอ่ะ โอเค
นมเหลือปะวะ อยากกินใส่นมอยู่
ฉันไม่ใส่นมนะ
พี่ดิวไม่ใส่หนูจะกิน อ๋อมีนมจืดเหลือ
แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปด้วยนะครับใส่เกลือไปในกะทินะครับ เคี่ยวกะทิ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง ให้มันเค็มๆนี่
ดื้อกับ ดื้อกับ พี่ดื้อ ดื้อกับ
ความหอมมันไม่เท่า ไม่เท่ากะทิสดจริงๆด้วย เราจะทำอีกกระทะหนึ่งอีกหม้อหนึ่งแยกเลยนะครับ เฮ้ยเปิดไฟหน่อย อ่ะอันนี้นะที่เห็นนี่คือน้ำมะพร้าวนะครับน้ำมะพร้าวสดๆที่เอาออกมาจากลูกเมื่อกี้ เราจะเอามาต้มสาคู
นี่หนูนึกว่าหนูอาบน้ำแล้วพี่ดิวจะต้มสาคูเสร็จแล้วเนี่ย
นี่เราเอาสาคูมานะครับ จุดแก๊สทีดี
เอาเลย
โอ้ย นี่ แล้วก็เคล็ดลับของการทำสาคูนะครับต้องค่อยๆใส่อย่างรุนแรง
หนูต้องไปช่วยใส่ไหม
งงไหม ค่อยๆใส่อย่างรุนแรงคืออะไรค่อยๆใส่อย่างจริงจังห้ามเทพรวดเด็ดขาดใส่ไปแบบทีละแบบ ทีละสิบเม็ดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยได้เลยต้องรอมันเดือดก่อน
เอายัง โอ้โอ้ถ้ามันข้น
ค่อยๆใส่อย่างรุนแรงคืออะไรค่อยๆใส่อย่างจริงจัง
เอายัง
ห้ามเทต้องรอเดือดเด็ดขาดใส่ไปแบบทีละแบบ ทีละสิบเม็ดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยได้เลยต้องรอมันเดือดก่อน ใช่ใช่สาคูพัทลุงครับ นี่ต้องรอให้มันเดือดก่อนนะ ค่อยๆมากๆ อย่าพึ่งอย่าพึ่งรอให้มันเดือดแบบจริงๆ ต้องค่อยๆใส่เลยอันนี้ทุกคนดู นะฮะรอให้มันเดือดก่อน อันนั้นมันเดือดหรือยัง
เสร็จแล้ว
หลบหลบหลบ ชิม ค่อยๆมากๆนี่เดือดแล้ว ขอคนอีกใส่เกลือได้ ค่อยๆใส่เลยอันนี้ทุกคนดู นะรอให้มันเดือดก่อน
มีคนถามว่าเป็นขนมโปรดพี่ดิวเลยไหมคะ
อ่า ตอนนี้ครับตอนนี้เป็นขนมโปรด
มีคนบอกว่าใจร้ายมากทำขนมตอนนี้
สามทุ่มเองยังไม่มีใครนอนหรอก
เขาไม่กินข้าวกันไง
แต่ผมอะเพิ่งถึงบ้านไงผมก็เลยกินข้าวแล้วก็
มีคนถามว่าเป็นขนมโปรดพี่ดิวเลยไหมคะ
ทำ
เอ้ยพี่ตุ
ตอนนี้ตอนนี้เป็นขนมโปรด
มีคนบอกว่าใจร้ายมากทำขนมตอนนี้
สามทุ่มเองยังไม่มีใครนอนหรอกโอ เคต้องรอให้มันเดือดมากๆ
ยังไฟ
แต่ผมอะเพิ่งถึงบ้านไงผมก็เลยกินข้าวแล้วก็
หนูว่ามันเดือดแล้วนะ
ทำยัง มันเดือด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  โอเคมาค่อยๆค่อยๆเลยนะ
เม็ดนะ
เราต้องคนไปอีกอ่ะมาอีก